สบายมากเลยค่ะ โซฟาตัวนี้นะคะ สุดยอดค่ะ วันนี้จะมีคำถามมาเล่นเกมกับคุณนะคะ คุณคิดว่าถ้าคุณเป็นเซลล์ค่ะ ที่ขายโซฟาตัวนี้ คุณจะขายโซฟาตัวนี้ว่ายังไงคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าขายโซฟาก็ต้องบอกว่าโซฟาตัวนี้หูนิ่มมาก คุณนั่งแล้วคุณสบายผ่อนคลาย แล้วแถมมีปุ่มแบบปรับนอนปรับนั่งอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ นี่คุณจะนอนนะคะ คุณจะนั่งนะคะ ปรับได้อัตโนมัติเลยนะคะ คุณอาจจะขายแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ ถ้าคุณจะขายของอะไรนะคะ อย่าขายสิ่งที่คุณขายค่ะ อย่างโซฟาตัวเนี้ย ถ้าคุณจะขายจริงๆ คุณคิดว่าอย่างแรกเลยที่คุณต้องถามตัวเอง คุณจะขายให้กับใคร อ่า หลายๆคนอาจจะบอกว่า เออ โซฟาตัวนี้อาจจะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือเปล่า เหมาะสำหรับคนที่จะนอนพักผ่อนหรือเปล่า เพราะว่านอนสบายเนอะ วันนี้มีสิ่งหนึ่งค่ะที่จอยจะมาเล่าให้ฟัง โซฟาตัวนี้นะคะ เป็นโซฟาของแม่กับป๊าจอยค่ะ เหตุผลที่ซื้อโซฟาตัวนี้เพราะอะไร เพราะว่าอยากให้เขาสบาย อยากให้เขาได้มีชีวิตที่มีความสุข อยากให้เขาได้มีที่นั่งที่เขาแบบไม่เมื่อย นั่งแล้วไม่ปวดหลังเลย นั่งแล้วแบบหลับตรงนี้ยังได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะขาย มันไม่ใช่โซฟาตัวนี้ทำมาจากผ้าอะไร นิ่มแค่ไหน มีปุ่มปรับอะไรบ้าง แต่มันคือวันนี้ลูกค้าคุณเป็นใคร ลูกค้าคุณอาจจะเป็นลูก เป็นหลาน บางทีผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุเขาอาจจะไม่ได้คิดที่จะมาซื้อโซฟาแบบนี้ค่ะ แต่คนที่คิดและอยากให้คนที่ตัวเองรัก มีชีวิตที่ดี ได้มีความสุข ได้สะดวกสบาย ก็อาจจะเป็นลูก เป็นหลาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกหลานต้องการจากโซฟาตัวนี้ คือความสุขของพ่อแม่ คือความสบาย คือความรู้สึกผ่อนคลาย คือการที่เขาได้มีชีวิตที่ดี การที่เขารู้สึกว่าได้ดูแลคนที่เขารัก เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะขายอะไรบางอย่าง มันไม่ใช่ขายที่คุณลักษณะหรือฟีเจอร์ของสินค้าค่ะ แต่คุณจะต้องขายให้มันมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเป็นพนักงานขายโซฟาตัวนี้ค่ะ คุณคิดว่าคุณจะขายว่าอะไรคะ ขอหนึ่งประโยคลองพิมพ์มาในคอมเมนต์นะคะ